แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อผู้ก่อตั้ง Bridgewater นะครับหรือว่าเร ดาริโอเนี่ยได้ให้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเพราะมีคนถามเขาไปเยอะมากนะว่าเนี่ยเดี๋ยวเฟดลดการทำ QE เนี่ยจะเป็นยังไงอะไรนะเลได้ออกมาให้ความเห็นนะว่าเดี๋ยวนะครับจะต้องมีการกลับมา dump QE อีกแน่นอนก็คือกลับมา ทำ QE อีกแน่นะเฟดบอกเอ้ยเลบอกอย่างนี้นะครับ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมมาไผ่เทรดเดอร์ InterGOLD นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันจันทร์เวลาเดิมเลยนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยก็ ก่อนจะเข้ารายการเดี๋ยวอัปเดตกันก่อนนะว่าสำหรับใครที่ไม่เคยตามกันมานะต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยจะพูดถึงอะไรบ้าง คือรายการของเราจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะว่ามีอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะมีข่าวสัปดาห์นี้นะครับ ที่แบบว่ามีอะไรต้องน่าติดตามบ้างนะครับ แล้วก็จะมี พูดถึงภาพ macro หรือว่า content ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการลงทุน fund flow อะไรพวกนี้นะครับ ก็มาแชร์กันนะประมาณนี้แล้วก็เราจะมีเทคนิคนะครับกราฟเทคนิคก็จะแบบ มีหุ้นน้ำมันทองคำแล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็มีคริปโตเคอเรนซีด้วยเป็นกระแสช่วงนี้นะครับเอามาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่าราคาหรือว่า fund flow เป็นยังไงบ้าง มันเข้าพวกตราสารไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้แล้วสุดท้ายจะมีปิดด้วยต่อทางบ้านนะครับ ใครที่มี ข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับการลงทุน สามารถทิ้งไปได้เลยนะครับในคอมเมนต์ใต้ YouTube นี้นะคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าอยากจะถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะครับประมาณนี้ไม่ต้องเกี่ยวกับทองก็ได้นะเกี่ยวกับการลงทุนได้นะครับประมาณนี้แล้วก็เราก็จะมาตอบคำถามก็คือปกติแอดมินเนี่ยจะคอยตอบให้ใน YouTube อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่า มันเป็นคำถามที่แอดมินอาจจะคิดว่าเอ้ยเอามาให้มาตอบในรายการด้วยอย่างนี้นะครับก็เขาก็จะ list มาให้ผมแล้วก็จะมาตอบในรายการสัปดาห์ถัดไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเค ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็อัปเดตราคาทองก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า มีคน <laughs> เพราะว่าช่องเรามันเป็นทองคำแล้วส่วนใหญ่ใช่ไหมก็แนวโน้มราคาทองคำตอนนี้นะครับ ก็ให้ดูราคาทองกันเลยนะว่า โดยสรุปนะครับทองคำเนี่ยก็965นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 27,800 นะครับ ก็แต่ตัว spot เนี่ยลงมานะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีของ spot นะลงมาแต่ว่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่านะครับ ก็ทองแท่งได้เปรียบอย่างที่ผมบอกไปนะว่าทองแท่งเนี่ยได้เปรียบนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ คือไอ้ตรงทองแท่งเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้ว แต่สำหรับ spot เนี่ยมันยังไงนะคือตรงเนี้ยทรงมันเนี่ยยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้ดีนักนะ แต่ว่ามีสัญญาณซื้อทางเทคนิคมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าถามว่ามันจะเป็นขาลงเลยไหมเนี่ยนี่ยากเลยนะคือหมายถึงว่ายังไม่ใช่ขาลงนะสำหรับผมนะว่าผมบอกแล้วว่า1680เนี่ย1680เนี่ยเป็นจุดที่แบบว่า ยอมแพ้นะครับคือแบบยอมแพ้ไปเลยว่าโอเคมันไม่ใช่ขาขึ้นนะให้มันเห็น1680ก่อนถ้ามันยังไม่เห็นเนี่ยอันนี้คือก็ จะบอกว่าลงก็ยากนะเพราะลงไปก็มีจำกัดแค่ประมาณ70เหรียญนะถ้ามันขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสขึ้นได้เยอะนะครับไปถึง 1,900 ได้นะมันก็อาจจะมีปัจจัยมาเล่นเองนะถ้าเวลามันจะขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งเดี๋ยวปัจจัยจะมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปอัปเดตกันในรายการนะซึ่งวันนี้เรามี มาเล่าให้ฟังว่าเลเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะเกี่ยวกับการที่จะทำ QE อีกครั้งหนึ่งนะครับทำไมเขาถึงมองงั้นอันนี้โอเคมาเริ่มในรายการกันเลยนะฮะ ก็เริ่มจากอัปเดตนะครับข่าวสัปดาห์ก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมี สำคัญสำคัญเลยก็จะเป็นเรื่องเฟดนะครับ FOMC นะครับว่าเขาประชุมกันเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยแล้วเฟดให้ความเห็นอะไรบ้างนะซึ่ง เฟดเนี่ยออกมาพูดว่า เขาเนี่ยจะลดการทำ QE แน่ๆในปีปลายปีนี้ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเขาจะลดเสร็จเนี่ยน่าจะเป็นประมาณกลางปีหน้านะครับอันนี้คือสิ่งที่เฟดพูดนะครับซึ่งตลาดก็เลย action กันไปเลยนะว่าพอลดเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็มีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยนะอะไรอย่างนี้ซึ่งตลาดก็จะมีความสงสัยว่าอาจจะขึ้น1 step หรือว่า2 step นะซึ่งมันมีแนวโน้มที่จะขึ้น2 step มากขึ้นนะเพราะว่าถ้าเฟดบอกนะว่าเสร็จ QE ก่อนกลางปีจริงๆเนี่ยแสดงว่ามันยังเหลือเวลา6เดือนนะที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้2ครั้งก็อาจจะเป็นไม่ได้นะซึ่งตรงนี้ตลาดก็เลยลังเลก็เลยทุบทองลงมาเลยนะครับประมาณนั้นนะ โอเคนี่คือสิ่งที่ตลาดเล่นกับสิ่งที่เฟดพูดนะครับประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันต่อนะ แล้วก็จะมีเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็จะมี ข่าวล่าสุดเนี่ยเป็นของอังกฤษนะก็คือประชากรในอังกฤษเนี่ยเขาออกมาแห่กันตุนน้ำมันหรือแห่กันมาเติมน้ำมันเก็บกันใหญ่เลยนะครับซึ่งนายกเขาก็ได้ออกมาบอกว่าไม่ต้องตกใจนะน้ำมันไม่ได้จะขาดแคลนนะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องแบบว่ามาแห่กันมาแย่งกันเติมนะครับประมาณนี้เพราะว่าพอเวลายิ่งออกมาแห่กันเติมเนี่ยกลายเป็นน้ำมันมันจะขาดแคลนจริงๆนะครับเพราะว่าคนแห่กันมาทำให้เกิดการ shortage นะคือระยะสั้นเนี่ยมันกลายว่าขาดระยะสั้นได้ซึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณเติมแบบปกติเนี่ยมันไม่เป็นไรมันยังทันปัญหาเกิดจากอะไรนะปัญหาจะเกิดจากว่าเขาบอกว่าปัญหาเกิดจากไม่มีแรงงานนะครับคือคนเนี่ยไม่ยอมทำอาชีพขับรถบรรทุกนะช่วงนี้หายากนะคือประมาณว่าอาจจะเป็นกระแสเหมือนอเมริกาหรือเปล่านะที่เขาบอกว่าคนตกงานเยอะเพราะว่าคนเนี่ยไม่ยอมไปทำงานเพราะว่ารู้สึกว่า ติด addict กับการ work from home นะครับแล้วก็บริษัทที่เคยทำสมมติเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยเริ่มหาพนักงานยากขึ้นนะครับเพราะว่าคนอเมริกาเนี่ยไม่ยอมกลับมาทำงานร้านอาหารเหมือนเดิมเพราะเขาคิดว่าพอได้เปลี่ยนชีวิตได้ลองมาใช้ในชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันสบายนะแล้วเขาอยากจะหางานอื่นที่มัน work from home ก็กลายเป็นว่าพยายามหางานอื่นอยู่นะครับประมาณนั้นไม่ได้รีบจะไปทำงานนะแต่มันก็มีหลายปัจจัยมันมีเรื่องเช็ครัฐบาลด้วยนะครับที่แบบว่าออกมามันคนก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินมากมันก็เลย เหมือนมีเงินใช้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้รีบก็ลองหางานไปเรื่อยๆนะคนก็อาจจะอยากหาไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่มันเขาชอบนะครับ ประมาณนี้อาจจะเป็นปัญหาเดียวกันนะซึ่งอาจจะไม่มีผลอะไรกับน้ำมันแต่ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งกระจุยแต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของอังกฤษนะ ราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นแบบแรงมากนะครับเกือบจะทำ new high แล้วโอเคเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตในเทคนิคนะครับน้ำมันแต่ว่า มาดูข่าวสัปดาห์นี้ต้องเจอกันนะก็จะมีอันแรกเลยคือวันจันทร์ก็คือวันนี้เลยนะตอนทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีตัวเลข Core Durable Good นะหรือว่าสินค้าคงทนก็ลองดูว่าเป็นยังไงก็พวกรถพวกเครื่องซักผ้าพวกนี้นะถ้ามีการเติบโตที่ดีเนี่ยก็เป็นแนวโน้มว่าเนี่ยคนใช้เงินอะไรอย่างนี้นะครับ อันถัดมาเนี่ยจะมีวันพุธจะมีเฟดออกมาพูดไม่รู้พูดอะไรเหมือนกันนะเป็นแบบเป็นวาระที่แบบไม่ได้เป็นทางการมากนะครับอาจจะไม่จริงจังครับก็แล้วแต่แต่ว่าวันพฤหัสเนี่ยอันนี้แน่นอนนะบนทุ่มครึ่งให้ดูเลยนะครับ GDP ถ้าออกมาแย่มากๆนะครับถ้าออกมาแย่เนี่ยทองมีโอกาสดีกว่าไป 1,800 เลยนะครับเพราะว่า เฟดเนี่ยตามตัวเลข GDP อยู่แล้วก็ตามพวกการจ้างงานนะซึ่งถ้า GDP ออกมาแย่เนี่ย โอกาสตลาดก็จะคิดว่าปีหน้าเนี่ยคงจะแบบไม่ได้ฟื้นตัวมากนะอาจจะแบบ อาจจะขึ้นแค่ step เดียวคือตลาดรู้อยู่แล้วว่าปีหน้าต้องขึ้นดอกเบี้ยนะแต่ถ้าขึ้น step เดียวเนี่ยทองยังไปต่อแล้วขึ้น2 step เนี่ยทองก็จะโดนกดดันหน่อยนะครับแบบนี้แหละก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นตัวเลข มันๆเหมือนกัน <laughs> เป็นตัวเลขการผลิตนะครับก็ให้ไปดูนะว่าดัชนีการผู้ผลิตของเขาในวันศุกร์เนี่ยมีการแนวโน้มดีหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าออกมาดีเนี่ยตรงนี้กดดันทองคำเหมือนกันนะครับถ้าออกมาแย่เนี่ยทองก็จะขึ้นเหมือนกันง่ายคืออาทิตย์นี้ให้ไปดูพฤหัสศุกร์เลยนะครับแนวโน้มเหวี่ยงเนี่ยน่าจะมีพฤหัสกับวันศุกร์นะราคาน่าจะเหวี่ยงนะครับ โอเคเรามาดูใน macro กันดีกว่านะครับก็เพื่อไม่เสียเวลาเราก็จะเข้าเรื่องกันเลยนะ macro เนี่ยล่าสุดเลเนี่ยให้อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะว่าเขาได้รับการสัมภาษณ์มีคนสัมภาษณ์เขานะว่าแบบว่าเพราะเขาเป็นเจ้าแห่ง macro ไงเขาเป็นแบบเอาง่ายคือเขาเป็นคนที่ดังมากเนี่ยเป็นคนที่คิดกลยุทธ์ เป็นคิดกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะall season นะครับคือ portfolio all season ก็คือไม่ว่าจะเป็นธีมเศรษฐกิจแบบไหน portfolio เขาจะเป็นบวกนะครับก็คือเขาจะกำไรทุกปีแต่จะกำไรไม่เยอะคือความเสี่ยงน้อยแต่กำไรทุกปีนะครับหน้าตาแบบนี้ซึ่งผลประกอบการของเขาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้สูงหวือหวานะครับแต่ว่าแทบไม่ขาดทุนเลยนะครับขาดทุนน้อยมากนะครับคือแบบ ความผันผวนน้อยมากนะครับสำหรับผลตอบแทนเขาคือเก่งมากแล้วก็กองทุนเขานี่คือใหญ่ที่สุดในโลกเป็น hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับประมาณนี้ ก็คือเก่งอ่ะเขาให้ความเห็นว่า เฟดเนี่ยจะทำลดการทำ QE ไม่แปลกนะครับแต่เขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่ต้องตามต่อไปเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเดี๋ยวเฟดเนี่ยจะกลับมาทำ QE อีกครั้งนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดเลยนะแล้วคนสัมภาษณ์ก็งงว่าเอ้ยทำไมคุณบอกว่าจะกลับมาอีกครั้งล่ะเขาบอกว่าไม่แปลกที่จะลดทำ QE นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือโดยทั่วไปนะครับเขาคิดว่ามันรับไม่ไหวนะครับคืออย่างที่ผมเคยเล่าไปนะว่าการลดดอกเบี้ยการขึ้นดอกเบี้ยหรือ คือผมเคยพูดแค่เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมผมยังไม่ได้พูดว่าเขาทำ QE แล้วก็จะกลับมาทำใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมแต่ว่าเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นการรู้ว่าขึ้นเนี่ยเวลาทดลองขึ้นครั้งแรกเนี่ยคุณต้องดูว่าเศรษฐกิจรับไหวไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการทดลองนะครับเขาต้องลองทำนะครับแล้วก็ซึ่งเฟเลเนี่ยบอกว่าตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยได้รับ liquidity เยอะมากก็คือได้รับเงินเข้าไปเยอะมากนะครับการลดการอัดฉีดเงินเนี่ย จะสะท้อนผลออกมาเองซึ่งเขาบอกต้องตามต่อไปนะครับซึ่งเขาบอกมีแนวโน้มเขาฟันธงเขาตั้งฟันเลยนะว่าเฟดจะลดได้ไม่นานแล้วจะกลับมาทำ QE อีกครั้งนะครับเขาเปรียบเทียบกับยุโรปนะเขาบอกยุโรปเนี่ยหรือหลายประเทศในเหลือญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าพวกนี้ไม่สามารถหยุดการพิมพ์เงินได้นะครับเขายกตัวอย่างนี้ ยุโรปเนี่ยเห็นชัดมากเขาบอกว่าเมื่อยุโรปเนี่ยเคยรุ่งเรืองมากเป็นมหาอำนาจใช่ไหมครับแล้วก็ได้จบไปก็คือตอนที่อังกฤษเนี่ยหมดความเป็นมหาอำนาจแล้วกลายเป็นอเมริกาใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นวัฏจักรหลายร้อยปีจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเวลามหาอำนาจมันรุ่งเรืองเนี่ยมันก็จะมีวันจบไปไม่มีใครเป็นมหาอำนาจตลอดไปซึ่งเลบอกว่าเมื่อเราถึงยุคที่มันสิ้นสุดเนี่ยของวัฏจักรทางการเงินของมันนะครับมันก็จะเข้าสู่ stage ที่ว่า พิมพ์เงินเรื่อยๆนะครับคือรัฐต้องพิมพ์เงินแล้ว ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับดูยุโรปนะครับก่อนโควิดยุโรปเนี่ยดอกเบี้ยติดลบมาตั้งนานแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับดอกเบี้ยติดลบนะครับแล้วก็ทำ QE มาเรื่อยๆตลอดทำมากทำน้อยแต่ก็ทำตลอดไม่สามารถหยุดได้นะครับเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยเขากำลังมองว่าจะเข้าสู่ stage นั้นนะครับ stage ที่ว่าตอนนี้เนี่ยหนี้เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็คือหนี้มันเยอะมากมันเยอะกว่าเมื่อก่อนมหาศาลนะครับทำให้เมื่อเขาลดการอัดฉีดเงินมันจะเริ่มเห็นว่าสภาพคล่องเนี่ยมันจะเริ่มมีบริษัทที่รับไม่ไหวเขาบอกว่าจะเกิดอย่างนั้นนะแล้วก็ หรือไม่ก็ให้ไปดูอีกทีนึงก็คือตอนขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะรับไหวเหรอเพราะหนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับมันไม่ใช่ว่าจะทำแบบเมื่อก่อนได้นี่คือ บทเรียนจากยุโรปนะครับเขาบอกว่าหน้าตาก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งเขาบอกว่าธีมตอนเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยจะเฟดจะพยายามนะครับขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าลดการทำคีไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวจะมีจุดที่กลับมาทำใหม่ก็คือกลับมาพิมพ์เงินใหม่มันจะมีเรื่องมาให้ทำเองเขาพูดแบบนี้นะครับ เพราะมันไม่สามารถจ่ายหนี้ได้เขาพูดอย่างนั้นนะเพราะว่าหนี้มันเยอะกว่าเมื่อก่อนมากๆแบบเขาว่าตอนโควิดเนี่ยแค่ทำสร้างหนี้ออกมาเนี่ยก็คือมากกว่าหนี้สมัยตอนวิกฤต hamburger crisis แล้วนะครับตอนนั้นน่ะใช้เวลาพิมพ์เงินออกมาหรือสร้างหนี้ออกมาประมาณ2ปีถึง3ปีนะครับแต่ว่าของโควิดเนี่ยใช้เวลาแค่ปีเดียวเนี่ยสร้างหนี้มากกว่าตอนนั้นไปแล้วนะครับคือเยอะมากใช้เวลาสั้นแต่สร้างหนี้ปริมาณมหาศาลนะครับเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นเลยที่เขาคิดว่ามันจะไม่สามารถที่จะดึงเงินกลับได้มากพอสมควรอาจจะมีระยะช่วงนึงแหละดึงเงินกลับแต่พอถึงจุดนึงเนี่ยพอเศรษฐกิจรับไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาอัดฉีดใหม่นะครับนี่คือสิ่งที่เลมองนะครับ ซึ่งบทสิ่งที่เลพูดเขาก็แสดงว่าตอนจังหวะแรกเนี่ยทองจะโดนกดดันก่อนนะครับเขาก็คือออกมาแบบนั้นเลยทองโดนกดดันก่อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดกลับมายอมรับไม่ไหวเศรษฐกิจรับไม่ไหวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทองจะขึ้นแรงทันทีนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะนี่เป็นข่าวที่ผมเจอแล้วผมสะกิดใจขึ้นมาอัปเดตทุกคนฟังนะครับคืออันนี้เป็นเรื่องเป็นข่าวเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ย เขาได้รับการอนุมัติหรือใช้แล้วยังนะซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยสำหรับคนที่ลงทุนอสังหาอยู่นะครับแต่บางคนเนี่ยถ้าไม่มีอสังหาเนี่ยจะรู้สึกเซ็งมากเลยนะเพราะเขาบอกว่าเขารัฐบาลเนี่ยร่างให้มีนโยบายว่าให้วีซ่ากับชาวต่างชาติเนี่ย4กลุ่มของชาวต่างชาตินะแล้วก็เข้ามาอยู่ในไทยได้10ปีเลยนะครับคือเข้าให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาง่ายขึ้นนะครับโดยเงื่อนไขของต่างชาติที่จะเข้ามาอยู่ในไทย10ปีเนี่ยคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าต่างชาติมองไทยยังไงคือถ้าเราไปดูรีวิวนะคนต่างประเทศเนี่ยพวกยุโรปเนี่ยชอบประเทศไทยนะเพราะว่า1คืออาหารสะอาดนะครับแล้วก็ราคาถูกนะคือมันใช้เงินน้อยมากมาเกษียณที่ไทยเนี่ยสบาย แต่ว่าปัญหาคือเวลาขอวีซ่าเนี่ยมันก็ยุ่งยากใช่ไหมตอนนี้มันทำให้มันง่ายขึ้นมันเข้าถึงง่ายขึ้นนะก็ไอ้นโยบาย4หลักนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะอันนี้ผมมันไม่ลงลึกมากแต่โดยสรุปนะก็คือไอ้4กลุ่มของต่างชาติเนี่ยที่จะได้วีซ่า10ปีนะครับ1เขาบอกว่าขอแค่คุณมาลงทุนในประเทศไทยประมาณ มูลค่าประมาณ15ล้านบาทถ้าคุณมาลงทุนในไทย15ล้านบาทเนี่ย คุณก็เอาไปเลยวีซ่า10ปีนะครับหรือว่าถ้าเป็นคนมีอายุประมาณนึงลงทุนแค่8ล้านก็เอาไปเลยวีซ่าหรือว่าเขาบอกว่าขอแค่คุณมาทำงานในประเทศไทยก็คือสนับสนุนนโยบาย work from home นะครับคุณมาทำงานในไทยเนี่ย ไม่ต้องเป็นบริษัทในไทยก็ได้นะเป็นบริษัทต่างชาติแต่แค่มาทำงานในไทยเนี่ยนะครับแต่ว่าคุณต้องมีรายได้เกินเท่าไหร่อ่ะ ผมก็จำไม่ได้นะประมาณแบบปีแล้วประมาณแบบ2ล้านมั้งนะครับน่าจะ2ล้านบาทนะก็โอเคเลยคุณก็เอาไปเลยวีซ่า10ปีนะซึ่งนโยบายพวกนี้เนี่ยรวมๆแล้วนะครับยังไงก็ทำให้เงินไหลเข้านะแล้วที่ได้ประโยชน์จริงคืออสังหาริมทรัพย์นะครับผมคิดว่าไอ้เงินไหลเข้าเนี่ยน่าจะไม่ประเด็นมากนะมันคงไม่ได้เป็นใหญ่เหมือนตลาดหุ้นหรืออะไรแต่ที่แน่นะครับก็คือ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะได้ประโยชน์เต็มๆนะครับพวกที่เป็นบ้านที่ดินอะไรพวกนี้นะที่เป็นทำเลที่นักท่องเที่ยวชอบหรือว่าชาวต่างชาติชอบเนี่ยคิดว่าได้ประโยชน์หมดเลยนะครับก็คือราคาขึ้นแต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยก็จะซวยนิดนึงนะถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้มีอสังหานะราคามันก็จะขึ้นไปอีกไงซึ่งเราก็จะซื้อยากขึ้นนะครับแต่ถ้าคนที่ลงทุนอยู่แล้วเนี่ย แนวโน้มค่อนข้างดีนะครับและขายทำกำไรได้แน่นอนนะครับประมาณนี้เลย โอเค ก็ผมก็เอามาอัปเดตเพราะว่าผมเพิ่งเจอแล้วผมคิดว่าเอ้ยมันมีประโยชน์กับคนที่ลงทุนอสังหาอยู่นะครับแล้วก็ บอกว่ามันน่าจะเป็นแนวโน้มขึ้นที่ดีนะครับแบบมีแนวโน้มดีที่จะเป็นราคาขึ้นนะคล้ายๆอย่างนี้แหละอ่ะโอเคมาดูเทคนิคกันนะครับเทคนิคเนี่ยถ้าไปเร็วๆก็ crude oil นะครับราคาน้ำมันเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย มันอยู่ที่75เหรียญถือว่าแพงมากนะครับคือราคาอยู่75เหรียญราคาน้ำมันเนี่ยดันเงินเฟ้อแน่นอนคือเงินเฟ้อเนี่ยชัดมากนะว่าทั่วโลกเนี่ยค่าปัจจัย4เนี่ยแพงขึ้นนะครับ ยกเว้นที่ไทยอาจจะไม่แพงมากแต่ว่าถ้าในกรุงเทพก็จะเห็นว่าราคาอาหารเนี่ยแพงกว่าเมื่อก่อนจริงๆนะเดี๋ยวนี้นี่คือกินข้าวหนึ่งมื้อเนี่ยมันจะรวมค่าส่งรวมอะไรแล้วนี่โอ้โหแพงนะฮะประมาณนั้นก็แต่ว่า ถ้าต่างประเทศเลยนะครับจะเห็นชัดมากถ้าเป็นในอเมริกาในยุโรปจะเห็นชัดเลยว่าค่าแฮมเบอร์เกอร์ของเขามันจะมีสถิติเลยครับว่าแพงขึ้นชัดเจนนะครับก็พูดง่ายๆนะครับแค่ค่าน้ำมันค่าขนส่งมันก็แพงขึ้นแล้วนะครับอันนี้ถือว่าราคาสูงนะน้ำมันเนี่ยถ้าขึ้นต่อถ้าเบรก77เหรียญขึ้นไปเนี่ยจะบอกว่าเป็นขึ้นใหญ่เลยนะขึ้นแรงมากแต่ว่าเป็นช่วงของการเก็งกำไรจัดนะครับเพิ่งผมเคยเล่าไปแล้วน้ำมันเนี่ยเกิน60ขึ้นไปเป็นช่วงของการเก็งกำไรมีโอกาสขึ้นไปได้ไกลมาก80เหรียญก็มีโอกาสเห็นนะครับหรือว่าอาจจะไปถึง100เหรียญก็ได้แต่ว่า extreme มากนะเคสนั้นเนี่ยคือเป็นไปได้นะครับไม่ยากเลยนะไม่ได้ยากมากแล้วกันนะครับคือน้ำมันเนี่ยเวลาเป็นขาขึ้นก็ขึ้นจริงจังขึ้นจนแบบเงินเฟ้อทะลักอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยน้ำทองคำจะได้ประโยชน์นะครับ โอเค คือขึ้นน่ะขึ้นได้ขึ้นให้เร็วนะถ้าขึ้นเงินเฟ้อขึ้นช้าเนี่ยก็เศรษฐกิจก็ไม่ได้โดนกระทบแต่ถ้าเงินเฟ้อมาแรงเกินเนี่ยเศรษฐกิจจะโดนกระทบนะแต่รอจังหวะแรกเนี่ยเขาอาจจะพูดเรื่องแบบการดึงเงินกลับเขากลัวเงินเฟ้อใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่เลบอกนะครับ ถ้าคุณดึงเงินกลับเนี่ยทำไปได้ทำได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอดึงเสร็จเนี่ยจังหวะแรกเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะที่แบบไม่ไหวว่ะเศรษฐกิจไม่ไหวก็กลับมาลดใหม่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยทองจะขึ้นแรงมากนะครับคือทองอ่ะมันจะคลายความกังวลไงคือตอนแรกมันกังวลแหละว่าเอ้ยเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าดึงเงินกลับเนี่ยแล้วเศรษฐกิจรับไหวไหมอันนี้ตลาดยังไม่แน่ใจนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ยอมรับเฟดยอมรับว่าเอ้ยกลับมาลดดอกเบี้ยหรือว่ามาทำ QE ใหม่เนี่ยอันนี้ทองจะขึ้นแบบไม่มีแนวต้านเลยนะครับก็คือขึ้นแบบไม่ลังเลนะครับประมาณนั้นตอนนี้มันลังเลมากเลยนะว่ามันจะไหวหรือเปล่าเขาไม่มีใครรู้นะแต่เลให้ความเห็นเลบอกว่าไม่ไหวนะครับ <laughs> แต่มันต้องขึ้นแหละมันต้องขึ้นเพื่อทดสอบระบบนะครับว่าเป็นยังไงถ้ามาดูอันถัดมาเป็นบิตคอยนะครับก็ กราฟบิตคอยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะว่ามันกระแสใช่ไหมผมก็ต้องบอกว่าบิตคอยตอนนี้มันก็ถ้าดู MACD ก็คือมันตัดขึ้นนะครับไอ้เส้น MACD เนี่ย มันตัดขึ้นอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่านะมันก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับมันก็ จริงๆลักษณะของมันพื้นฐานมันเหมือนทองคำนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงมันจะมีความเสี่ยงมากกว่านะครับคือถ้าลงเนี่ยของมันก็อาจจะลงไปได้ประมาณ 28,000 ก็คือลงได้ประมาณเกือบ 50% นะครับแต่โอกาสขึ้นของมันก็ขึ้นได้เป็นเท่าตัวเหมือนกันนะมันก็คือเหวี่ยงไงโอกาสที่เงินจะลงไปเยอะเลยก็มีขึ้นเยอะก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าตรงนี้หน้าตาเป็นยังไงมันก็เหมือนทองคำว่าผมต้องบอกว่าสัญญาณตอนนี้ก็คือบอกให้ซื้อนะครับประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามาดู อาจจะต้องบอกก่อนนะเรื่องความเสี่ยงของบิตคอยน์กับทองคำเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าจะลงทุนได้นะครับน่าลงทุนมากนะแต่ว่ามีความเสี่ยงให้มองเป็นหุ้นเทคโนโลยีมากกว่ามันก็ไม่ใช่เป็นทองคำซะทีเดียวนะครับคือพื้นฐานเหมือนกันแต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วง develop นะครับคือช่วงของเทคโนโลยีนะครับซึ่งความเสี่ยงของมันเนี่ยคือรัฐบาลโลกนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีอำนาจแค่ไหนนะ รัฐบาลเนี่ยอาจจะมีอำนาจมากกว่าที่คุณคิดนะครับคือบิตคอยน์มันแบนยากก็จริงนะแต่เขาอาจจะทำกระทำทางจากทางอ้อมก็ได้ทำให้คุณแบบ ลำบากอะไรอย่างนี้นะด้วยสักวิธีทางหนึ่งเราก็ไม่รู้แต่ว่านั่นคือความเสี่ยงของมันนะครับเอาให้อย่างนั้นแล้วกันนะเพราะว่านะคนจะลงทุนเนี่ยถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ ถ้าอันถัดมาจะเป็นเรื่องของ bond yield นะครับ bond yield เนี่ยก็บอกว่าตัวนี้กดดันทองคำนะมันขึ้นมา ก็หนึ่งเลยเห็นน้ำมันขึ้นแรงๆเนี่ยคาดหวังเงินเฟ้ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเกิดจากจีนนะครับจีนน่าจะถล่มขาย พันธบัตรออกมาช่วงนี้เพราะว่ารัฐบาลจีนต้องการเงินมาอุ้มหรือมาอัดฉีดในระบบตัวเองนะครับเพิ่มสภาพคล่องอย่างเช่นพวกเอเวอร์แกรนเนี่ยที่แบบว่า มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องใช่ไหมหนี้เสียอะไรเนี่ยเขาก็เอามาอุ้มนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่เป็นปัญหาคิดว่าไม่เป็นปัญหา ก็เดี๋ยวพอเอเวอร์แกรนเรื่องของจีนมันเริ่มเงียบๆไปนะก็คือไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวคิดว่า bond yield ก็น่าจะร่วงเอง ก็คือน่าจะเลิกขึ้นต่อนะครับ ก็ตอนนั้นทองคำก็จะเริ่มขึ้นเองเพราะเราอ่ะมันอัดฉีดจริงใช่ไหมจีนอัดฉีดจริง มีผลดีต่อทองนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามีผลดีต่อทองแต่ระยะสั้นตอนแรกเนี่ยมันเล่นถล่มขายบอลสหรัฐไง bond yield มันขึ้นเนี่ยจังหวะนี้ตลาดก็ action ตามนั้น bond yield ขึ้นเนี่ยเขาก็ขายทองอยู่แล้วนะครับ หน้าตาแบบนั้นแหละ อันสุดท้ายนะครับผมมันยังไม่สุดท้ายนะ <laughs> กราฟนี้เป็นกราฟspot นะครับ ราคาทอง spot นะก็ต้องบอกว่า spot เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นสัญญาณเดียวกับบิตคอยน์ที่ผมบอกแล้วว่า MACD ตัดขึ้นนะครับ แล้วว่าแนวโน้มระยะกลางเนี่ยมันยังไม่ break trend line นะครับ trend line มันเป็นลงอยู่นะครับ แต่ว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่1680ไง168ยังไม่หลุด1680มันยังไม่บอกเป็นขาลงนะครับ บริเวณนี้อาจจะใกล้bottom ของการลงแล้วก็ได้นะครับ ถ้ามันจะขึ้นนะให้เราดูว่า GDP ออกมาวันพฤหัสเนี่ยลงไหม ถ้าลงแล้วไม่หลุด 1680 เนี่ยก็คือโอเค หรือถ้ามันขึ้นเลยก็คือโอเคนะครับ แต่ว่าถามว่าวันนี้ทำอะไร วันนี้บอกเขาบอกให้ซื้อนะ เพราะว่า MACD เนี่ยตัดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ให้รอลุ้นไป อาจจะแบบซื้อแล้วถือไปรอวันพฤหัสเลยก็ได้นะมันอาจจะเบรกขึ้นไปเลย หรือถ้ามันไม่เบรกวันพฤหัสออกมาดีมากๆถือว่า GDP ออกมาดี ทองก็คงทนกดลงนะครับ เราก็ต้องถือได้นะครับ ถือได้หมายความว่าอะไร ถือได้ถึง6 1680นะครับ เราไป cut loss ที่ 1680 เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราคำนวณนะครับ ถ้าเราจะซื้อ คือเราต้องซื้อใช่ไหมเพราะสัญญาณบอกให้ซื้อ เราซื้อแต่เราต้องคำนวณว่าเราเนี่ยขาดทุนได้ประมาณ 70 เหรียญนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องพอคำนวณแล้วต้องบอกว่าเราจะซื้อกี่บาททองนะครับ เพื่อจะขาดทุนได้ 70 เหรียญประมาณนี้นะ อันนี้คือไกด์ให้นะว่าเราต้องไม่ใช่บอกให้ซื้อ คือบอกให้ซื้อแล้วต้องคำนวณด้วยว่าขนาดที่ควรซื้อเนี่ยควรเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะได้เหมาะสมนะ ประมาณนั้น อันถัดมานะครับ อันนี้คือเป็นทองแท่งนะครับ ราคาทองแท่งอันเป็นกราฟสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาทองแท่งเนี่ยเรียกว่าเป็น sideway แล้วกันนะคืออันเนี้ยคือกราฟ day นะครับกราฟ day ก็คือภาพใหญ่เนี่ยทองแท่งดูเป็นขึ้นเลยนะครับ คือ pattern ขาขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยสะสมของอยู่เป็น sideway นะครับ เป็น sideway อยู่นะ ก็คือไอ้ที่บอกให้ซื้อเมื่อกี้นะ spot เนี่ยบอกให้ซื้อใช่ไหมทองแท่งเนี่ยบอกว่าเป็น sideway เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือซื้อแล้วก็จะให้ได้เปรียบคือซื้อทองแท่งนะครับหน้าตาแบบนี้เลย โอเค ก็กรอบของทองคำแท่งเนี่ยอยู่ที่18528,500นะครับ ก็รอขึ้นไปขายตรงนั้นก็ได้นะครับ เฮ้ย ผมลืมเปลี่ยนนี่ มันเป็น29,300คือโอเคประมาณ29,000นะครับ แนวต้านด้านบนนะครับสำหรับทองคำแท่งในระยะยาววันนี้เป็นกราฟ day นะ ไม่ใช่กราฟยาว เรียกว่าระยะกลางนะครับ มันเป็นกราฟ day ไง ก็อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนนะ อาจจะได้เห็น29,000นะถ้ามันอยู่ในเทรนนี้อ่ะพอดีตัวเลขผมด้านบนมันผิดนิดนึงนะ ผมลืมเปลี่ยนนะ มันเป็น28,500เป็นแนวรับนะครับ แต่แนวต้านนะมันคือเส้นสีแดงนะก็คือประมาณ29,300นะครับ ก็คือประมาณ29,000เนี่ยอ่ะให้เลขกลมๆนะครับ แต่น่าจะลุ้นได้นะสำหรับทองคำแท่งนะ โอเคครับมาต่อจากทางบ้านกันนะครับก็มีคนถามว่าแนวโน้มราคาทองคำแท่งเนี่ยจะสูง กี่บาทนะครับก็ต้องบอกว่าทองคำแท่งตอนนี้เนี่ยจากกราฟเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะว่ามันยังไม่ใช่ขาลงเลยมันเป็น pattern ขาขึ้นชัดๆนะเพราะว่าเงินบาทเนี่ยมันเป็นขาขึ้นก็คือมันอ่อนค่านะครับแล้วก็ มันเป็นกรอบ sideway อยู่แต่มันต้องใช้เวลา time frame ที่ผมเปิดไปคือ time frame day นะครับเพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลานานพอสมควรอาจจะเป็นเดือนนะครับอาจจะเป็นเดือนแต่ถ้ามันโชคดีแป๊บเดียวก็ถึงเลยนะครับมันเป็น sideway ก็คือเป็นการ random ในกรอบประมาณ 28,500 ถึง 29,300 นะครับก็ไปลุ้นดูนะครับก็น่าซื้อนะครับทองคำแท่งตอนนี้นะแล้วก็ถ้าซื้อไว้อยู่แล้วไม่เป็นไรก็คือถืออย่างเดียวรอลุ้นนะครับรอลุ้นมันขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าติดอยู่ 1755 มีโอกาสขึ้นไหมครับไอ้ตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่า ถ้า GDP ออกมาไม่ดีอันนี้มันเล่นตามข่าวอเมริกานะไม่เกี่ยวกับทองคำแท่งนะเพราะว่าทองคำแท่งเนี่ยมันมีโอกาสอ่อนค่าอยู่แล้วคือเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ลงถูกไหมแต่ spot มันมีโอกาสลงนะเพราะว่าเช่นถ้าเขาเล่นข่าวเกี่ยวกับ ดอกเบี้ยจะขึ้นเร็วถ้าว่ามันมีใครปล่อยข่าวมามันก็จะโดนกดอีกนะครับหรือว่าGDP เนี่ยออกมาดีมากๆเนี่ยมันก็จะเล่นข่าวทุบทองได้เพราะถ้า GDP ออกมาดีบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นระยะสั้นเนี่ยก็ต้องมองว่าเอ้ยเฟดมีโอกาสรีบขึ้นดอกเบี้ยได้นะอะไรอย่างนี้เขาก็จะ ขายทองก่อนประมาณนี้มันก็จะโดนกดเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยถึงบอกว่า ยังไม่มีแนวโน้มขึ้นชัดเจนนะครับสำหรับ spot แต่ว่า ยังไม่ใช่แนวโน้มลงเหมือนกันเพราะว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่1680นะครับเรามาขายแถวนี้เนี่ย มันก็มี gap อีกแค่ประมาณ70เหรียญนะซึ่งมันค่อนข้างจะแบบ มันไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้ามันขึ้นเนี่ยมันก็มีข่าวให้มันเล่นให้มันขึ้นเหมือนกันนะครับก็ถ้า GDP ออกมาแย่มากๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นแรงนะครับของ spot นะเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่หลุด1680เนี่ยแสดงว่าเจ้าตรงนั้นที่เขาซื้อเก็บไปเนี่ย มันจะลงยากเอาง่ายนะเพราะเขาต้นทุนเขาอยู่แถวนั้นอ่ะบริเวณนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ขายหรอกนะครับเขาก็จะแบบรับอยู่อะไรเงี้ยนะก็ให้เราลุ้นไปว่าเขาจะขายหรือเปล่านะก็เลยสำหรับ spot เนี่ยมันเลยยากนิดนึงนะเพราะว่าต่อให้มันจะมีข่าวร้ายออกมาแล้วมันจะลงเนี่ย มันไม่หลุด1680เนี่ยมันก็จะแบบเด้งกลับขึ้นมาใหม่นะครับประมาณอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับทองคำแท่งเนี่ยมันลงมาเนี่ยมันลงไม่เยอะหรอกเลยเวลามันขึ้นเนี่ยมันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบาทเนี่ยมันจะอ่อนค่านะครับ ประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้กลยุทธ์กันไปนะครับก็จากโดยสรุปเลยก็คือทองคำแท่งเนี่ยมันน่าซื้อนะครับตอนนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อด้วยวันนี้นะก็ซื้อแล้วลุ้นไปได้ไปรอลุ้นวันพฤหัสว่าจะดีดขึ้นแรงไหมนะครับแต่ว่าซื้อเท่าไหร่เนี่ยให้เราประเมินนะว่า ราคาเนี่ยให้เราประมาณการก็ได้นะครับถึงมันจะเป็นราคา spot ก็ถือนะเพราะว่าเราประมาณเนี่ยเราประมาณจาก spot เพราะเราไม่รู้เงินบาทจะอ่อนค่าแรงขนาดไหนถูกไหมแต่ spot เนี่ยเรารู้ว่าไอแนวรับของมันเนี่ยคือ1680ว่าเราต้องไปคำนวณเองว่าไอ1755เนี่ยหรือว่า1,750เลขกลมๆนะครับแล้วก็ลงมา1680เนี่ยคือประมาณ70เหรียญเนี่ยนะมันก็อาจจะขาดทุนได้ประมาณแบบ 600 บาททองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า500-600 บาททองเนี่ยคุณต้องรับความเสี่ยงของมันได้นะครับถึงซื้อนะครับเพราะว่าเนี่ยพอเราซื้อเนี่ยเราต้องคิดแล้วสมมติเราซื้อ1บาทเนี่ยเรามีโอกาสที่1บาทจะขาดทุนประมาณ500-600 บาททองก็คือประมาณ500-600 บาทใช่ไหมรับได้ไหมถ้ารับได้ก็ซื้อไปนะครับประมาณนี้โอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วก็หวังว่า ทุกคนเนี่ยจะ ดูแลสุขภาพด้วยฝนตกเยอะนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้าชอบไหมก็อย่าลืมอยากฝากแชร์ให้คนที่คุณรักเลยครับสวัสดีครับ